สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เฟซบ้านเฟื่องฟ้าสปานะคะ โอ้โหแบบไม่ได้เข้ามานะคะ นานมากนะคะ ต้องขออภัยด้วยแต่ครูเฟื่องก็มีอัปเดตอยู่ตลอดเนาะมีอัปเดตตลอดอาจจะไปไลฟ์ช่องอื่น แล้วก็แชร์มาวางนะ แชร์มาวางไว้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลย เป็นอย่างไรกันบ้างอะสวัสดียามเย็น วันนี้มีสาระยามเย็นมาบอกนะคะ เพิ่งรู้ใหม่สดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ รู้แล้วทนไม่ได้นะคะ รู้แล้วต้องบอกต่อ รู้แล้วต้องบอกต่อ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะ บอกชื่อบอกพิกัดจังหวัดได้นะคะครูเฟื่องเป็นเทรนเนอร์นะคะ สากลสอนนวดหน้านะคะ สอนนวดหน้าผลักสิวนวดหน้าเรียวยกกระชับ แล้วก็มีร้านสปานะคะ บ้านเฟื่องฟ้าอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะ อยู่ที่จังหวัดชุมพร สวัสดีค่ะ อากาศเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> หมอมอยยามเย็น มีสาระยามเย็นนะคะ มีเวลาไม่เร่งด่วนขนาดนั้นเนาะ ที่ชุมพรฝนตก นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าตกทั้งวันนะ <laughs> บอก กรมอุตุก่อน ที่ชุมพรฝนตกแต่ว่าไม่ได้ตกทั้งวัน ภาพชัดเสียงชัดไหมคะเข้ามาแล้วทักทายนะ ภาพชัดเสียงชัดไหมครูเฟื่องอยู่ชุมพรนะคะ ตอนกลางวันแดดออก แดดแรงมากร้อนแบบโอ้โหมันผิวจะไหม้นะคะเหมือนมันจะดำจะเกรียมนะคะ ร้อนมาก เดี๋ยวพอสักครู่หนึ่ง ฝนตก แบบว่าเหมือนลมผ่านนะคะ อันนี้ช่วงกลางวันนะลมผ่านวูบมาตกลงหนักมากสู้อย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็หายไป แล้วก็แดดออกอีกจัดมาก แล้วช่วงนี้ประมาณ4ช่วงรู้สึกว่าจะ 4-5 โมงเย็น ตก <laughs> นี่ก็ยังตกอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอากาศแบบนี้ทานกาแฟอุ่นๆนะคะครูเฟื่องทานกาแฟสูตรเจแม่มดนะคะ ดีดูแลร่างกาย ดูแลร่างกายนะคะดื่มแล้วแบบรักษาสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันเดี๋ยวครูเฟื่องให้ดูนะ ครูเฟื่องให้ดูอากาศบ้านครูเฟื่อง นี่นะคะอากาศบ้านครูเฟื่องดูได้เลยนะฝนตกมืดมัวนะคะ มืดมัวมากฝนตกนะคะมืดมัว เพราะฉะนั้นใครอยู่จังหวัดไหนเป็นอย่างไรบ้างถ้าครูเฟื่องวันก่อนก็ดูข่าวนะ ที่จังหวัดแถวติดแม่น้ำโขงติดแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็ น้ำท่วมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ นะเป็นกำลังใจให้ในจะสถานการณ์โควิดในจะน้ำท่วมนะคะ ก็ เป็นกำลังใจอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะส่วนบ้านครูเฟื่องก็สถานการณ์ตอนนี้ก็นะยังเป็นสีแดงอยู่ก็ระวังป้องกันนะคะระวังป้องกันไปไหนก็แมสนะไปไหนก็แอลกอฮอล์นะคะฉีดไม้ฉีดมือไม่จำเป็นก็อยู่แต่ในบ้านนะคะอยู่แต่ในบ้าน ถ้าต้องการทำธุรกิจ ต้องการทำธุรกิจนะคะคุณทำอะไรอยู่แล้ว คุณทำอะไรอยู่แล้วแค่คุณเอาธุรกิจของคุณเข้ามาในออนไลน์ นะคะแล้วเอาตัวของคุณออกมาในออนไลน์แล้วคุณก็ทำธุรกิจไปแค่นี้คุณก็จะไม่มีการสะดุดคุณก็จะไม่มีปัญหา นะคะยกตัวอย่าง สมมติครูเฟื่องทำนวดหน้า ทำร้านสปาลูกค้ากลัวลูกค้าไม่มานี่สมมติแต่จริงๆคือลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลย <laughs> นะใครๆก็รักสวยรักงามครูเฟื่องนวดหน้าผลัดสิวแล้วก็นวดหน้าเรียวยกกระชับเนาะแต่ครูเฟื่องก็ระวังเหมือนกันก็ไม่ถึงขั้นว่าโหรับแบบมืดฟ้ามัวดินรับแบบไม่ดูหน้าดูตาไม่ใช่นะครูเฟื่องก็เช็คก่อนครูเฟื่องก็จะมีทั้งเจลแอลกอฮอล์นะคะทั้งที่เช็คไข้เหมือนที่เวลาคุณไปห้างไปอะไรนี่แหละแล้วก็มีแมสให้ด้วยถ้าลูกค้าไม่ใส่แมสก็ไม่ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ป้องกันด้วยนะคือ เราก็ป้องกันลูกค้าก็คุณลูกค้าก็ป้องกันเราก็ทำงานกันได้และนวดหน้าของครูเฟื่องปลอดภัยอยู่อย่างตรงไหนรู้ป่ะเราใส่แมสเราไม่ได้คอนแทคกันสักขนาดนั้นไม่เหมือนนวดไทย ไม่เหมือนนวดไทยนวดสปาคือต้อง contact ต้องกดจุดต้องหน้าแบบนวดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นวดหน้าก็คือนวดหน้าเราก็จะเว้นระยะห่างกันประมาณนะคะ1 เมตรนะแล้วครูเฟื่องก็จะ safe นะลูกค้าก็อยู่ห่างเงี้ยเราก็นวดนวดแล้วเราก็ล้างมือนะคะมีแอลกอฮอล์เรียบร้อยพอเสร็จแล้วพอลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะคะหน้าสวยใสปิ๊งออกไปเสร็จปุ๊บครูเฟื่องก็จะเก็บนะคะเก็บอุปกรณ์เก็บทุกอย่างแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อพ่นยาแอลกอฮอล์ทุกอย่างฆ่าเชื้อพร้อมที่จะรับลูกค้าคนใหม่และครูเฟื่องรับวันแค่2 คนเพราะลูกค้า1 คนเวลานวดหน้ากว่าจะเสร็จก็ใช้เวลากับ2 ชั่วโมงบวกกับทำความสะอาดฉีดแอลกอฮอล์รอบบ้านอีก <laughs> รอบสถานที่ที่ลูกค้าผ่านแบบเนี้ยก็นะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงก็คือรับแค่วันละ2 คนและลูกค้าจองมาทุกวันก็คือเต็มต้องจองล่วงหน้า 1-2 วันก่อนนะว่ามีคิวไหมอย่าดุมมานะ <laughs> ดุมมาไม่รับไม่ทำให้นะโอเคไหมอันนี้คือความหมาย เสร็จแล้วถ้าสมมติว่า ครูเฟื่องมีร้านเป็นร้านสปาร้านนวดเสร็จแล้วครูเฟื่องปิดเขาให้ปิดไม่ให้รับลูกค้า แต่ครูเฟื่องยังสามารถเดลิเวอรี่ได้ถ้าครูเฟื่องมาในออนไลน์มาบอกลูกค้าในออนไลน์นะคะว่านี่นวดหน้าครูเฟื่องมีบริการเดลิเวอรี่นะคุณอยู่ที่ไหนเดี๋ยวครูเฟื่องไปบริการให้ที่บ้านแบบนี้ ครูเฟื่องก็ยังทำงานได้ปกติครูเฟื่องก็ยังมีรายได้ปกตินะคะนี่ครูเฟื่องมายกตัวอย่างในกรณีถ้าคุณ นะคะมีธุรกิจอะไรอยู่ คุณเปลี่ยนเลยนะคุณเปลี่ยนแล้วคุณปรับนะคะคุณเปลี่ยนแล้วคุณปรับเอาเข้ามาในโลกออนไลน์ เอาเข้ามาในโลกออนไลน์แล้วคุณก็ทำของคุณเหมือนเดิมเช่นเมื่อกี้ครูเฟื่องยกตัวอย่างไปแล้วถ้าครูเฟื่องไม่เปิดร้านครูเฟื่องก็รับ Delivery ใช่ไหม <laughs> นะคะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วทักทายกดไลค์กดแชร์เนาะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะ แต่ว่านะคุยก่อนเมาท์มอยก่อน <laughs> เดี๋ยวรีบบอกข่าวดีเดี๋ยวรีบไปอีกนะคะ แล้วก็ถ้าคุณว่าคุณทำกับข้าว คุณทำกับข้าวไม่ว่าจะเป็นอะไรสมมติของในพื้นที่อย่างเงี้ย ของในพื้นที่ปลาคงปลาเค็มปลาหมึกหรือว่าปลาทอดหรือว่ากับข้าวข้าวกล่องหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ตลาดเขาไม่เปิดฝนตกคุณไปขายไม่ได้ ใช่ไหมแล้วคุณก็มาบอกว่าคุณไม่มีรายได้ เศรษฐกิจไม่ดี ไม่ได้จะไม่เกี่ยว <laughs> อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่อยู่ที่เราสามารถ ดัดแปลงอีกช่องทางอื่นได้แต่ไม่มีที่ไหนตอนนี้ช่องทางออนไลน์ดีสุดนะคะดีสุดครูเฟื่องการันตีครูเฟื่อง confirm นะแนะนำว่าถ้าคุณมีธุรกิจอะไรให้คุณเข้ามาในโลกออนไลน์รอดหมด เพราะว่าตลาดเขาอยู่ในนี้คุณก็แค่ทำสิ่งที่คุณมีเช่นคุณทำกับข้าวแบบเนี้ย คุณก็แค่ โพสต์ไปนะคะกับข้าวที่คุณขายดีที่สุดคุณก็แค่โพสต์เอารูปสวยๆถ้าเป็นไม่ได้ไลฟ์สดได้ยิ่งดีไลฟ์สดกินยั่วเข้าไปเลยแล้วบอกใครสั่งนะพรุ่งนี้นะจะเอากี่กล่อง จัดส่งให้ จัดส่งให้ก็เป็นธุรกิจครอบครัวไปคุณทำลูกช่วยตอนนี้ลูกก็อยู่บ้านนะลูกก็เรียนออนไลน์อยู่บ้านใช่ป่ะ <laughs> พอลูกว่างก็ให้ลูกมาช่วยสามีส่ง นะคะหรือไม่ก็คุณก็ไปติดต่อแอนก็ได้ <laughs> ตอนนี้ที่ชุมพรมีแอนนะที่หลังสวนมีแอนอย่างเงี้ย ส้มตำก็ได้ ลาบหมูน้ำตกก็ได้ ไปขายข้างนอกไม่ได้คุณก็ขายผ่านออนไลน์ไปเลยจะให้เขามารับสั่งเสร็จให้เขามารับที่บ้านคุณก็ได้หรือว่า คุณทำเสร็จคุณไปส่งก็ได้แค่นี้เราก็ยังมีรายได้เหมือนเดิม นะคะมีรายได้เหมือนเดิม คิดแบบนี้ดีกว่าไหมว่าฉันจะทำอย่างไรให้ธุรกิจของฉันให้งานของฉันไปได้ต่อ ไปได้ต่อ นะคะไม่ใช่นั่งกังวลนั่งเสพข่าวนั่งจิตตก <laughs> นั่งก่ายหน้าผากหน้าเหี่ยวหน้าพังหมดแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่เห็นด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะออกมาบอกเพราะฉะนั้นทุกธุรกิจทำได้หมด ไม้จิ้มฟันยังขายได้นะเนี่ย <laughs> แค่บอกว่าไม้จิ้มฟันคุณแค่แล้วโห เลิศเลอ perfect ได้หมดเลยขอให้คุณออกมาและที่สำคัญที่สุดแค่โพสต์ไม่พอ แค่โพสต์ไม่พอนะคะเป็นไปได้ให้ทำคลิปวิดีโอหรือว่าออกมาไลฟ์สดเหมือนครูเฟื่องแบบเนี้ยคือมันง่ายอ่ะ <laughs> ครูเฟื่องไม่จะพูดยังไงแต่ถ้าคุณจะมีคำถามอีกใช่คุณทำเป็นแล้วคุณก็ว่าง่ายเอาจริงแต่คุณยกเฟื่องตัวอย่างครูเฟื่องก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆออกมาไลฟ์ปุ๊บแล้วง่ายเลยนะ ครูเฟื่องก็ออกมาบ่อยๆสม่ำเสมอแล้วก็ไปทบทวนว่าอ้าวไลฟ์นี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะปรับปรุงแบบไหนแล้วก็ไลฟ์แบบนี้เองนะคะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากแต่ก็ไม่เกินความสามารถของเราด้านได้ไออดไม่มีกินยากกว่า <laughs> ไม่มีกินยากกว่าอยู่สวยๆออกมาบอกว่าคุณทำอะไรคุณขายอะไรคุณ นะคะออกมาแนะนำอะไรแบบนี้ง่ายกว่าเยอะมากนะ โอเคไหมนะอันนี้คือหนึ่งเรื่องนะอยากให้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสออกไปขายตลาดไม่ได้ฝนตกสภาวะโควิดตลาดปิดที่ปากน้ำหลังสวนก็ตลาดปิดนะไม่ทั้งตลาดนัดตลาดอะไรก็แล้วแต่ปิดอย่างเงี้ย ขายที่บ้านสิคะคุณขา ทำอะไรเก่งๆทำอะไรอร่อยตอนนี้ของกินขายดีสุดนะคะของกินขายดีสุดขอให้ส่งเขาถึงบ้านเท่าไหร่เขาก็จ่ายครูเฟื่องคนหนึ่ง แต่ <laughs> อย่าได้บอกว่ามีอะไรนะถ้ามาส่งถึงบ้านเอาหมด จริงๆนะอันนี้หนึ่งเรื่องอ่ะ สาเหตุที่ครูเฟื่องมาวันนี้นะ อ่ะในเมื่อเจอสถานการณ์นี้คนเราก็ต้องปวดเมื่อยปะ คนเราก็ต้องปวดเมื่อยใช่ปะเพราะฉะนั้นหมอนวดขายดีมากแล้วก็ต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะต่างประเทศเขาชอบหมอนวดแผนไทยมาก หมอนวดจากเมืองไทยมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณไป search ดูรับสมัครงานหมอนวดรับสมัครงานที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเมืองจีนปักกิ่งหรือว่ายุโรปหรืออะไรเขาต้องการคนงานเขาต้องการพนักงาน หมอนวด เยอะมากแต่มีข้อแม้แล้วคุณรู้ไหมที่นู่นแพงมากเลยนะ เดือนหนึ่งอย่างเงี้ยเขาจ้างเราเกือบ 40,000 อะนะคะเขาจะเขียนค่าจ้างไว้หมดเลยนะว่าต้องการแบบไหนนวด คุณจะต้องนวดไทยนวดสปานวดเท้านวดน้ำมันเป็น นะคะถ้าบวกนวดหน้าด้วยยิ่งเลิศ เนี่ยเขาจะเขียนเวลาสมัครงานนะเขาจะเขียนแบบนี้เลยนะ และเขาจะวงเล็บว่า คุณจะต้องมีใบ ผ่านการ ตรวจนะคะจากสบสหรือขึ้นทะเบียนสบสที่มีกระทรวงนะคะรับรองโดยเฉพาะกระทรวงต่างประเทศ อยากรู้ว่าใบเป็นยังไงอยากรู้ปะอยากโชว์ <laughs> นะคะเนี่ยคุณจะต้องมีใบประกาศแบบนี้ถูกต้องพกไปกับติดตัวไปด้วยนะคะแล้วใบประกาศแบบนี้คุณก็จะต้องมีนะคะคุดแดงของกระทรวงต่างประเทศแบบนี้ติดตัวไปด้วย แล้วคุณถึงจะไปทำงานต่างประเทศแบบถูกต้องได้นะคะแบบถูกต้องได้และใบนี้เป็นใบเปิดทางให้คุณได้ราคาสูง เวลาไปนวดให้คุณได้ราคาสูงเจ้าของร้านหรือร้านนวดหรืออะไรที่เขาต้องการจ้างคุณอ่ะเขาก็จะได้ให้ราคาคุณเต็มที่เขาจำกัดไว้เลยนะต้องการนวดราคา 40,000 บาทต่อเดือนนะคะแล้วคุณจะต้องมีใบประกาศแบบนี้ไป ดีไหม โรงแรม5 ดาวแบบนี้ เรือสำราญท่องเที่ยวรอบโลกแบบนี้ ขายดีมากหมอนวดขายดีมาก นะแล้วสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหม รอดคุณรอดแล้วก็มีไม่กี่สถาบันนะคะมีไม่กี่สถาบันที่สามารถออกใบแบบนี้ให้คุณได้ ของครูเฟื่องอยู่ที่สถาบันนะคะเป็นเทรนเนอร์สอนนวดหน้านะคะอยู่ที่สถาบัน The Magic Academy ประจำสาขาภาคใต้ครูเฟื่องถึงรู้ข่าวดีปุ๊บครูเฟื่องก็เลยรีบออกมาบอกตอนนี้โอเคสถานการณ์แบบนี้แล้วหนูจะไปเรียนยังไงหนูจะเรียนแบบไหนได้ เรามีการเรียนสดออนไลน์ผ่านออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ดูปากครูเฟื่องไว้นะ <laughs> อยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ครูเฟื่องอยากจะออกมาบอก นะคะแล้วก็ปกตินะ ถ้าคุณไปเช็คที่กฎหมายนะกฎหมายเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม คุณจะต้องเรียนจบ150ชั่วโมง เรียนนวดนะคะ150ชั่วโมงความงามมืออาชีพคุณถึงจะ ขึ้นทะเบียนสบส.ได้ แต่ตอนนี้ทางรัฐที่ครูเฟื่องจะออกมาบอกและบอกเป็นครั้งแรกในไลน์นี้เท่านั้น คุณสามารถมาเรียนนะคะได้นะคะคุณทักครูเฟื่องมาได้นะคุณสามารถมาเรียนได้คุณแค่เรียนกดจุดสะท้อนนะคะฝ่าเท้า60ชั่วโมง เรียนกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า60ชั่วโมงอันนี้แบบย่นย่อเลยนะ แบบย่นย่อเลยสำหรับหมอที่จะไปทำงานต่างประเทศหรือต้องการมีใบ ผ่านการรับรองจากสบส.นะคะเรียนกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า60ชั่วโมงนี่คือสิ่งทางรัฐที่เราจะช่วยได้แล้วคุณสามารถเรียนเสร็จแล้วนะคะเรียนผ่านทางออนไลน์2วันแล้วคุณก็สามารถสอบเมื่อสอบผ่านคุณก็ได้รับใบประกาศนะคะ ที่เซ็นและรับรองจากกระทรวงต่างประเทศคุณก็ไปทำงานต่างประเทศได้ทำงานสปาแค่มีใบนี้เป็นใบเบิกทางนะคะแค่มีใบนี้เป็นใบเบิกทาง ว่าคุณผ่านการตรวจจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีครุฑแดงจากกระทรวงต่างประเทศให้นะคะ ค่าเรียนนะค่าเรียนอันนี้บอกนะเฉพาะไลน์นี้เราให้พิเศษจริงๆปกติ 9,900 บาทถ้าเรียนสดนะคะคอร์สนวดฝ่าเท้านะ60ชั่วโมง 9,900 บาทแต่ตอนนี้เรียนออนไลน์เรียนสดเราช่วยกัน เป็นมีครูเฟื่องอยู่ในธุรกิจความงามอ่ะครูเฟื่องก็ไม่รู้จะไปช่วยทางด้านไหนอ่ะครูเฟื่องก็ช่วยทางด้านได้ทางด้านนี้น้องให้คุณมีใบประกาศถูกต้อง นะคะพออะไรดีขึ้นคุณก็ทำงานได้เลยแบบเนี้ยก็อยู่ที่ 3,900 บาทรับจำนวนจำกัดแค่10ท่านแค่นั้นในไลฟ์นี้ กดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ออกไปแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์นี้ มาจากไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวครูเฟื่องพาเข้าไปเรียนในราคา 3,900 บาทบวกกับได้ใบประกาศนะคะถูกต้องตามกฎหมาย นะคะถูกต้องตามกฎหมายเหมือนที่ครูเฟื่องโชว์เมื่อสักครู่นี้หนึ่งนะโอเคไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เรียนสดผ่านออนไลน์นะคะนวดกดจุดฝ่าเท้านะออนไลน์แล้วก็มีใบประกาศนะคะ เสร็จแล้วนะ สอบ แค่นั้นเองก็ได้ละอันนี้สำหรับ คนที่จะนวดแผนไทยนะคนที่ว่าจะเดินทางทำนวดไทยแค่นวดเท้าคุณไม่ต้องถึงพูดถึงต่างประเทศนะ แค่คุณมีใบประกาศแบบนี้แล้วบวกกับคอร์สเรียน Delivery นะคะเปิดร้านไม่ได้ไม่มีหน้าร้านไม่ใช่ปัญหา ยิ่งนวดเท้าด้วยง่ายมากมีอุปกรณ์ไม่เยอะมีแค่ยาหม่องน้ำมันนวดเท้าไม้กดจุดนะคะแล้วก็ สอนการตลาดออนไลน์ให้ คุณแค่รับลูกค้าเปิดเพจสอนเปิดเพจให้คุณแค่รับลูกค้าทางเพจคุณสามารถนะคะไปนวดเท้าได้ทั่วหมด นวดเท้าได้ทั่วหมดเลย นะคะโอเคนะอันนี้คือสิ่งที่ครูเฟื่องอยากบอกนะเป็นอีกหนึ่งทางรอดนะคะสำหรับ ครอบครัว และสามารถเรียนได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย นะคะเรียนได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเรามีคอร์สสอนให้ในเรียนสดเรามีสอนทำการตลาดให้เรามีสอน Delivery ให้ด้วยนะคะมีใบประกาศให้ด้วยอันนี้คือเนี่ยช่วยได้แค่นี้จริงๆนะถ้าใครสนใจนะใครทำมา หมอนวดอยู่แล้ว เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาหมอนวดแต่เราไม่มีใบประกาศถูกต้องอยากไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวเขาตอนนี้เขาเริ่มเปิดประเทศกันแล้วบางประเทศเขาก็ต้องการหมอแล้วแบบเนี้ย มาเรียนแล้วก็มีใบประกาศถูกต้องซะเราไม่รู้ว่าโอกาสมาเมื่อไหร่เราจะได้ไปครอบครัวเราก็จะได้รอดโอเค นะอันนี้หนึ่งเรื่อง แล้วก็สำหรับคนนวดหน้า ไม่อยากนวดเท้าอยากนวดหน้าแต่อยากได้ใบประกาศด้วยตอนนี้มีคอร์สเรียนสดออนไลน์นะคะอยู่2คอร์สที่อยากจะแนะนำนะคะอยู่2คอร์สที่อยากจะแนะนำแล้วก็ราคาพิเศษด้วยทักครูเฟื่องมานะมี1 BB Go เป็นเทรนนะคะหน้าฉ่ำหน้าเงากบฝ้ากบกระกบสิวนะคะบนใบหน้านะคะหน้าฉ่ำหน้าเงา เป็นเทรนจากประเทศเกาหลีคุณสามารถ search ศึกษาก่อนได้นะคุณสามารถ search ศึกษาก่อนได้ BB Go นะคะ เรียนสดเหมือนกันผ่านซูมนะคะเรียนสดผ่านซูมเรียนออนไลน์นะคะเรียนออนไลน์ แล้วก็ได้ราคาพิเศษปกติครูเฟื่องไปเรียนสดนะครูเฟื่องไปเรียนสดที่สถาบัน BB Go 9,900 บาทอุปกรณ์ซื้อเองนะคะอุปกรณ์ซื้อเองอีกต่างหากแต่ตอนนี้มีเรียนสดออนไลน์เราบอกแหล่งซื้ออุปกรณ์ที่เป็นของแท้แล้วก็ราคาถูกมีอย.ให้แล้วก็คอร์สนี้นะให้เครื่อง LED เป็นอุโมงค์แสงบำบัด BB Go ต้องใช้ นะคะเป็นเครื่องแสงที่แบบเปลี่ยนแสงแล้วก็ฟื้นฟูผิวหน้า เครื่องหนึ่งตก 4,000 กว่าบาทนะคะและใครลงคอร์สวันนี้แค่10คนนะแค่10คนใครลงคอร์สวันนี้คุณจ่ายเพียง 6,900 บาทคุณได้อุโมงค์ LED นะคะมูลค่า 4,000 บาทอีก1เครื่องและเรียนจบแล้วมีการสอบคุณได้ใบประกาศ ผ่านกระทรวงสบสอีก อันนี้คือคอร์สนวดหน้านะ BB Go อ่ะให้อีกหนึ่งคอร์ส ให้อีกหนึ่งคอร์สนะคะมีคอร์สนวดหน้าผลักสิว นะคะนวดหน้าผลักสิวเคลียร์ไขมันสิ่งอุดตันบนใบหน้าออกนะคะเพื่อจะทำให้หน้าคุณสะอาดสดใสแล้วก็คนเป็นสิวก็คือสิวก็หายรักษาสิวด้วยนะ รักษาสิวด้วยกดจุดสะท้อนน้ำเหลืองทั้งใบหน้ามีการสอน train น้ำเหลืองให้ด้วยนะคะ ปกติราคาเรียนสด 9,900 บาทตอนนี้มีคอร์สออนไลน์เรียนสด ออนไลน์มีหลายเรียนนะ ตอนนี้เรียนสดเลยนะแบบคุยกับเทรนเนอร์ตัวต่อตัวเรียนแบบเรียนรวมๆกันเรียนในสดเหมือนบรรยากาศอยู่ในห้องเรียนสดเลยอะ ตอนนี้อยู่ที่ 4,900 บาท 4,900 บาทนะ เรามีพิเศษนะ10คนนี้มีพิเศษนะเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ แคปหน้าจอมาบอกว่าหนูแชร์แล้วนะหนูอยากลงคอร์สนี้มีครีมนวดผลักสิวแบบนี้มูลค่า 1,000 บาทให้ฟรีอีก1หลอด นะคะแล้วก็มีมาร์กนะคะมาร์ก Perfect Mask นะคะแบบนี้ให้อีก1กระปุก50 กรัมมูลค่า 1,100 บาท นะคะนี่คือสิ่งที่เราช่วยได้แล้วก็ได้ใบประกาศสอบนะคะเรียนสดผ่านซูม2วันแล้วก็สอบได้ใบประกาศด้วย เรียนรู้หมดเลยแล้วยังไม่พอเรายังแถมคอร์สเรียนออนไลน์ต่างหากอีกที่ไม่ใช่เรียนสดเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่คุณสามารถไปทบทวนฝึกมือได้ตลอดชีวิต และยังไม่พอ <laughs> เยอะไอ้เยอะมาก ไอ้เยอะมากเรายังพาคุณก็ไปอยู่ในกลุ่มนะถ้าเกิดกลุ่มในไลน์ลับอ่ะถ้าคุณสนใจมีคำถามติดขัดตรงไหนคุณเข้าไปถามคุณเข้าไปบอกได้และถ้าคุณสมัครมากับครูเฟื่องครูเฟื่องเป็นพี่เลี้ยงให้คุณแนะนำคุณได้อีก โอเคไหมนี่คือสิ่งที่ครูเฟื่องจะช่วยได้แล้วก็ออกมาแนะนำได้นะคะ เป็นมาส่งต่ออาชีพดีๆนะคะมาส่งต่ออาชีพดีๆธุรกิจความงาม ถ้าพ้นสถานการณ์นี้แล้วราคานี้ไม่ได้นะราคาที่ครูเฟื่องบอกถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นทุกคอร์ส หรือว่าเต็มแล้วปิดเลยเต็มแล้วปิดเลย นะคะถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเต็มแล้วปิดเลยรับแค่ แต่ละคอร์สครูเฟื่องรับแค่10คน บีบีโก10คนนวดผลักสิว10คนแล้วก็ นวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า10คนแค่นั้นเอง คือถ้าเต็มก่อนก็คือปิดถ้ายังไม่เต็มถึงสิ้นเดือนสิงหานี้ราคานี้ไม่ได้ราคาขึ้นอีก ราคาขึ้นอีกนะนี่คือราคาช่วย นะคะช่วยคนไทย ช่วยอาชีพธุรกิจความงาม ช่วยหมอนวดให้ มีใบประกาศถูกต้อง นะ โอเค โอเค อันนี้ก็คือมาส่งข่าวนะ มาส่งข่าวดี เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรแบบเร่งด่วนนะ มาใหม่อีก เกี่ยวกับ มีอาชีพเกี่ยวกับการงานหรือเกี่ยวกับทำอะไรในออนไลน์อะไรได้ดีก็ ทัก inbox มานะคะทัก inbox มาแล้วเดี๋ยวครูเฟื่องมาให้คำตอบอีกนะเดี๋ยวมีไลน์หน้าเดี๋ยวมาดูว่าครูเฟื่องมีอะไรมาบอกอีก วันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพปลอดภัยไปทุกๆคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ